เอาละครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่มันขัดแย้งกันในตัวเองมากๆเลยนะ แล้วก็มาดูกันว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้บนโลกของเราได้ยังไงบ้าง
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงทำลายธรรมชาติ ทั้งๆที่ปากก็บอกว่ารักมัน มันเป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายนะ แต่ทรงพลังมาก แล้วนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
คือความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเราเดินไปถามใครสักคนว่ารักธรรมชาติไหม ร้อยทั้งร้อยก็ต้องตอบว่า รักสิ ชื่นชม เห็นคุณค่า แต่พอมองภาพใหญ่ขึ้นมาในระดับอารยธรรมของเราโดยรวมนะ การกระทำมันกลับตาลปัตรเลย เรากำลังทำลายล้างธรรมชาติในสเกลที่แบบใหญ่มากๆ นี่แหละครับความย้อนแย้งที่มันน่าคิดจริงๆ
เอ และไอ้ความย้อนแย้งนี้มันมาจากไหนกันล่ะ คำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า mental model หรือกรอบความคิดของเรานี่เอง ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่มันผิดพลาด แล้วเราก็ยึดถือกันมานานมากโดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
กรอบความคิดแบบเก่านะครับ ที่เราคุ้นกันดีเลย อาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมนู่นเลยนะ คือเรามักจะมองว่าเศรษฐกิจกับระบบนิเวศเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกัน เป็นเหมือนคู่ปรับกันเลย คือถ้าเศรษฐกิจจะโต สิ่งแวดล้อมก็ต้องพัง ในทางกลับกันถ้าจะรักษาสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจก็ต้องหยุดชะงัก มันคือการต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลา ไม่มีวันจบสิ้น
แต่ถ้าเราลองพลิกมุมมองนี้ดูใหม่ล่ะครับ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย คือการที่เราต้องตระหนักว่าจริง ๆ แล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับระบบนิเวศเลยสักนิด
เพราะความจริงในทางกายภาพเลยนะ ก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ใหญ่กว่ามากมากมากๆเลยครับ คือระบบเศรษฐกิจทั้งหมดของเราเนี่ยมันอยู่ได้ก็เพราะมันอยู่ข้างใน และก็ต้องพึ่งพาทรัพยากรจากโลกใบนี้ อันนี้ไม่ใช่แค่ความคิดสวยๆนะครับ แต่มันคือความจริงที่จับต้องได้เลย แล้วหลักฐานล่ะเหรอครับ โอ้โห มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละครับ มองไปทางไหนก็เจอ คือทุกสิ่งทุกอย่างในเศรษฐกิจของเราเนี่ย มันมาจากแค่ 2 อย่างเท่านั้นเองครับ คือไม่ขุดขึ้นมาก็ปลูกขึ้นมา แค่นั้นเลย เสื้อผ้าที่เราใส่ ปลูกมา เก้าอี้เหล็ก ขุดมา หรือแม้แต่เซิร์ฟเวอร์ที่ทำให้เราดูคลิปนี้ได้เนี่ย ก็มาจากแร่ที่ขุดขึ้นมากับวัสดุที่ปลูกขึ้นมา ไม่มีข้อยกเว้นเลยจริงๆ
ทีนี้พอรู้แล้วว่าทุกอย่างมาจากการขุดกับการปลูก เรามาดูสเกลของมันกันดีกว่าครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน ในแต่ละปีนะ เราขุดเอาทรัพยากรออกมาจากโลกมากถึง 90,000 ล้านตัน 90,000 ล้านตันนะครับ คือถ้าอยากจะให้เห็นภาพนะ มันเหมือนกับเรายกเทือกเขาแอลป์ทั้งลูกออกมาจากโลก ทุกๆ ปีเลย และถ้าเราลองเอาตัวเลขนี้มาหารเฉลี่ยดูนะ ก็จะเท่ากับว่าคนหนึ่งคนบนโลกเนี่ยบริโภค ทรัพยากรพวกนี้ไปถึง 11.5 ตัน ต่อปีนะครับ 11.5 ตัน ทีนี้มาดูที่กราฟแท่งนี้กันครับ มันจะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ไอ้ตัวเลข 11.5 ตันเมื่อกี้เนี้ยคือค่าเฉลี่ยของฝั่งเอเชียเรานะครับ แต่พอขยับไปดูที่ยุโรปปุ๊บ โห ตัวเลขกระโดดไปเป็น 2 เท่าเลยครับ ประมาณ 23 ตัน แล้วดูที่อเมริกาสิครับ พุ่งไปอีกเป็น 3 เท่า อยู่ที่ราวๆ 34.5 ตันต่อคนต่อปี โอ้โห คือมันเห็นชัดมากๆเลยนะ ถึงความเหลื่อมล้ำในการใช้ทรัพยากรบนโลกใบนี้
เอาละ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่น่ากังวลนะครับ ข่าวดีก็คือเราไม่ได้เจอทางตันซะทีเดียว มันมีทางออกใหม่ๆ ที่กำลังเปิดรอเราอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยเทคโนโลยีอย่าง AI และหุ่นยนต์ ที่จะเข้ามาช่วยให้เรายกเครื่องอุตสาหกรรมแบบเก่าๆ ได้เลย
แล้วกรอบการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ด้วยกันครับ ข้อแรกเลยนะ คือการทำให้วัสดุที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยมันหมุนเวียนอยู่ในระบบปิดให้ได้ 2 คือต้องเปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกของเราให้มันเป็นการฟื้นฟู และสุดท้ายข้อ 3 คือต้องลงมือซ่อมแซมระบบนิเวศในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
โอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของจริงที่มันน่าทึ่งมากๆ กันดีกว่าครับ ว่าไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันถูกเอามาใช้ฟื้นฟูธรรมชาติกันยังไงบ้าง
มาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแปลงข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยคือ การที่เราต้องเลิกขุดหาของใหม่ๆ มาใช้แบบไม่สิ้นสุด แล้วหันมาสร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนแบบเต็มรูปแบบแทน คือเอาของเก่ากลับมาใช้ซ้ำให้มันคุ้มค่าที่สุด
ลองนึกภาพตามนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมเก่าๆ ที่เราใช้แล้วทิ้งกันเนี่ยกำลังจะกลายเป็นขุมทรัพย์เลยนะ คือมีโรงงานรีไซเคิลที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ เขาใช้เคมีขั้นสูงเลยนะ ไปสกัดเอาแร่ธาตุสำคัญสำคัญออกมา แล้วทำให้มันกลับมามีคุณภาพเหมือนของใหม่เป๊ะๆ ได้ 100%เลย ที่พีคกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือมันทำได้ในราคาที่ถูกกว่าวิธีอื่นเกือบครึ่ง โอ้โห นี่แหละครับคือการสร้างระบบปิดที่สมบูรณ์แบบจริงๆ
เอาละครับ นั่นคือข้อแรก มาดูการเปลี่ยนแปลงข้อที่ 2 กันต่อเลย คราวนี้เป็นการเอา AI กับ Machine Learning มาใช้เพื่อพลิกโฉมการเกษตร จากที่เคยเป็นแบบดูดทรัพยากรอย่างเดียว ให้กลายเป็นการเกษตรที่ช่วยฟื้นฟูโลกของเราแทน
คือที่มันเจ๋งมากๆเลยนะ คือเขาใช้ AI เนี่ยมาช่วยเร่งกระบวนการคัดเลือกสายพันธุ์ตามธรรมชาติ ย้ำอีกทีนะครับ วันนี้ไม่ใช่ GMO นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่มันแบบว้าวมาก อย่างเช่น เราได้มะเขือเทศที่ทนร้อนสู้กับภาวะโลกร้อนได้ดีขึ้น ได้อ้อยที่ปรับตัวเก่งขึ้น ช่วยลดการบุกรุกป่า หรือแม้กระทั่งฝ้ายที่ทนแล้งได้ดีมากจนใช้น้ำน้อยลงตั้ง 10 เท่า นี่มันคือการสร้างความมั่นคงทางอาหารและวัตถุดิบสำหรับอนาคตของเราชัดๆเลยครับ
และแล้วก็มาถึงการเปลี่ยนแปลงข้อสุดท้าย ข้อนี้อาจจะท้าทายที่สุดเลยครับ คือการเปลี่ยนจากการที่เราเผลอทำลายโลกโดยไม่ตั้งใจ มาเป็นการตั้งใจซ่อมแซมระบบนิเวศอย่างจริงจัง แล้วก็ทำในสเกลที่มันใหญ่มากๆด้วย
ลองดูเรื่องนี้นะครับ โดรนแค่ลำเดียว ปลูกเมล็ดป่าชายเลนได้ 100 เมล็ดต่อนาที เร็วมาก แล้วพอผ่านไปแค่ 2 เดือน อัตราการงอกสูงกว่า
10% ยังไม่พอครับ พอผ่านไปแค่ 14 เดือนเท่านั้น จากพื้นที่ที่เคยโล่งๆ เสื่อมโทรม กลายเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ไปแล้ว โดยมีอัตราการรอดชีวิตสูงถึง 85% คือความเร็วกับประสิทธิภาพขนาดนี้เนี่ย วิธีแบบเดิมๆ เทียบไม่ติดเลยจริงๆ ครับ
แน่นอนครับว่าจะทำในสเกลใหญ่ได้เนี่ย ต้นทุนต้องไม่สูงเกินไป และนี่คือคำตอบครับ หุ่นยนต์ใต้น้ำที่ชื่อว่า ReefGen ตอนแรกเลยนะ เขาคาดว่าค่าสร้างมันน่าจะอยู่ที่ 2 ล้านดอลลาร์ แต่เชื่อไหมครับ ทีมงานสร้างมันขึ้นมาได้ในราคาแค่ 10,000 ดอลลาร์เท่านั้น คือมันถูกลงแบบมหาศาลเลย และไอ้ความสำเร็จเนี่ยแหละครับ ที่กำลังจะเปิดประตูบานใหญ่ให้เราสามารถฟื้นฟูปะการังกับหญ้าทะเลได้ในสเกลที่มันกว้างขึ้นมากๆ เลย
ทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับ มันกำลังพาเราไปสู่อนาคต อนาคตที่มันไม่ใช่แค่การพยายามหยุดทำลายสิ่งต่างๆ แต่มันคืออนาคตที่เราจะใช้สติปัญญาและเครื่องมือที่ดีที่สุดที่เรามีเนี่ย เพื่อลงมือซ่อมแซมโลกใบนี้อย่างตั้งใจ
ก็เหมือนกับที่คุณทอม ชีด คนที่ริเริ่มโปรเจกต์พวกนี้ได้พูดไว้นะครับว่า พอเราตั้งใจใช้เครื่องมือที่ดีที่สุดที่เรามี เพื่อสนับสนุนระบบนิเวศ เราก็จะสามารถสร้างทั้งโลกที่แข็งแรง และเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตไปพร้อม ๆ กันได้ นี่แหละครับ คือวิสัยทัศน์ที่มันเชื่อมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าหากเป้าหมายหลักของเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมานับจากนี้ไป คือการซ่อมแซม ไม่ใช่การสกัดออกมาใช้แล้วก็ทิ้งไป นี่อาจจะเป็นภาพของอนาคตที่แตกต่าง และเป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวัง ที่เราทุกคนสามารถช่วยกันสร้างให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ